สวัสดีค่ะ People You May Know ในสัปดาห์นี้นะคะ ต้อนรับการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานคร เราจะชวนแคนดิเดตผู้ว่ากทมนะคะ มาเล่าถึงบุคคลดัง และก็เชื่อมโยงมาถึงนโยบายและวิธีคิดของแต่ละท่านค่ะ เตรียมพบกับนาวากาตรีสิทธาธิวารี
ถ้าคุณเป็นนักการเมือง หรือคุณมาทำงานเพื่อประเทศชาติเนี่ยถ้าคุณเริ่มที่จะรับสินบนจากใครเมื่อไหร่เนี่ยคุณค่าในตัวคุณเอง และสิ่งที่คุณจะทำให้ประเทศชาติเนี่ยมันจะหมดไปเลย
คุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศร
การที่จะเปิดโอกาสให้ประชาชนวิพากษ์วิจารณ์มันต้องมีเรื่องในการวิพากษ์วิจารณ์ก่อนดังนั้นเนี่ยไอ้เมืองเมืองไหนที่มันมีความคิดแบบเฮงซวยคือมองคนวิพากษ์วิจารณ์เป็นศัตรูเป็นฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดนะ เมืองมันพัฒนาไม่ได้หรอก
คุณรสนาโตสิตระกูล
คือหนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือที่ฉันแปล แล้วก็เพิ่งจะทราบว่าคุณฟ้าเนี่ยเกิดในวันที่ดิฉันเขียนคำนำของหนังสือเล่มนี้
และคุณสุชาชวีสุวรรณสวัสดิ์
คือวันนี้โลกไปถึงไหนแล้วเราไม่ทันยุคไม่ทันสมัยเลยแทนที่เราจะใช้เทคโนโลยีที่พิสูจน์แล้วในเมืองอื่นเนี่ยเอามาใช้ในกรุงเทพบ้างกรุงเทพเนี่ยจริงๆแล้วก็ <laughs> มีข้อดีมีศักยภาพเยอะเพียงแต่ยังไม่มีผู้นำ ที่ดึงศักยภาพตรงนี้ออกมาให้เต็มที่
พาเวล อดาโมวิช มาซาโนบุ ฟุกุโอกะ ลีกวนยู และอับราฮัม ลินคอล์น ได้ฟังดีเบตกันมาหลายรอบแล้วนะคะ ลองมาฟังแต่ละท่านเล่าถึงบุคคลดังกันบ้าง ไม่แน่นะคะ เราอาจจะได้เห็นนโยบายและวิธีคิดของแต่ละท่านที่มีต่อกรุงเทพมหานครมากยิ่งขึ้นค่ะ และพบกันกับ People You May Know The Candidates ที่ FAROSE Podcast People You May Know The Candidates.